เอาสามีเอาตังค์ ไม่เอาเหรอ เอาเก็บตังค์ใส่กระปุกนะ
Jörg Steinkamp, WDR 2 Bochum, ist vor dem Ruhrstadion und ich vermute mal, Jörg, du bist da noch nicht alleine.
Rein dürfen.
เดี๋ยว เราจะไปงานคอนเสิร์ตที่ใน
Und du, mein lieber Jörg, kratzt ja, glaube ich, auch schon an den 70, oder? Wie alt bist du?
วิทยุกำลังพูดนะคะ
Ja, doch, knapp. Ja, richtig.
คืน นำมาเยอะ
Du hast ja Bochum noch erlebt, bevor
ค่ะ เรากำลังหาที่จอดรถ เมืองนี้เราไม่ค่อยได้มาบ่อยนะคะ เมืองโบม เห็นมีแต่ขวดขอไปก่อนนะขวดนะวารุตาค่อยกลับมาจ้า เมืองนี้เป็นเมืองที่วารุตาไม่เคยมาเราไม่คุ้นกับสถานที่เลยค่ะ แล้ววันนี้ที่เรามาก็เพราะว่าหลานสาวของแฟนเขามาดูคอนเสิร์ตที่นี่ เขาก็เลยรบกวนให้เราว่ามาช่วยส่งเขาหน่อยได้ไหม แล้วก็มารับเขาด้วย เราก็เลยถือโอกาสมาเก็บขวดไปด้วยในตัวเลยค่ะ เป็นการมาเก็บแบบไม่ได้เตรียมตัวอะไรมากมายเลยนะคะ ไปลุ้นกับวารุตาด้วยกัน วันนี้แฟนบอกว่าเธอเอาแค่กระป๋องกับขวดพลาสติกเท่านั้นนะ ขวดไม่เอา ทำไมถึงไม่เอา เพราะว่าที่จอดรถกับที่จัดงานคอนเสิร์ตมันเดินไกลมากๆเลยค่ะ ไกลสุดๆ เนื่องด้วยว่าที่นี่นะคะ ไม่มีลานจอดรถเหมือนกับที่อื่นๆเลยค่ะ โอ้ยเดินจะเหนื่อยยังไม่ถึงเลยค่ะ ปวดหัวใจมีแต่ขวด แล้วก็ขวดหูยมีผู้ชายเขาเริ่มเก็บแล้วค่ะ มีคนเก็บขวดแล้วค่ะ ผู้คนกำลังเดินกันไปข้างหน้าค่ะ เดินไกลมากเลยครับพี่น้อง ป่านนี้ยังไม่ถึงเลยค่ะ จะต้องเดินอีกนานแค่ไหนคะเนี่ย รถพยาบาลไปแล้วค่ะ ไปเตรียมสำรองเอาไว้ เผื่อใครเป็นอะไรก็จะได้พร้อมที่จะช่วยได้ทันทีค่ะ โอ้ยพี่น้องเอ้ยพี่น้องอรุตาเจอ9 บาทแรกโชคดีสุดๆไปเลยจ้า5 บาทจ้า ได้อีกแล้วจ้า อีก2เลยจ้า คนเดินกันไปเยอะแยะมากมายเลยค่ะ ไปลุยกับวารุตาด้วยกันค่ะ มุมข้างหน้านี้ค่ะ ที่สามียืน นี่คือสถานที่เล่นคอนเสิร์ตค่ะพี่น้อง ไอ้รถคันสีน้ำเงินสีเหลืองนี่ก็คือรถตำรวจทั้งนั้นเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะเดินกันไปข้างหน้า เดี๋ยวไปดูกันข้างหน้านะคะ โอ้ยวารุตาตื่นเต้นครั้งแรกที่มาเก็บขวดที่นี่ไม่รู้จะเป็นอย่างไร แต่ที่เห็นคือขวดก็พอได้อยู่นะคะ แล้วขวดที่นี่เป็นขวดใบละ 5 บาท ไม่ใช่ขวดใบละ 3 บาท แต่เราวันนี้บอกได้เลยนะคะว่า เราเดินไกลมากเพราะหาที่จอดรถไม่ได้เลย ไปลุ้นมาส่งกำลังใจให้กับวารุตาด้วยกันโอ้ยคนเยอะมากเลยแม่กอดไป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 ลุ้นกันเลยค่ะ9 บาทจ๋าคนเยอะมากครับพี่น้อง ไปลุยกันด้วยกันค่ะ ร้านขายไส้กรอกด้วยค่ะ โอ้ยคนรอกันตรึมตรึมขายเบียร์คนก็เยอะ มุมนี้ร้านขายเบียร์มุมนี้ร้านขายของ ไส้กรอกร้านนู้นขายกาแฟอุ้ยเยอะมาก ๆ เลยค่ะ คนเยอะมากเลยค่ะ วารุตาให้ดู 10 บาทจ้า โบโนเวียรัวสตาติโอนโบมคนเยอะมากเลยนะคะ เยอะเยอะเยอะสุดๆกันเลยค่ะ คนเยอะแต่ขวดกระป๋องไม่เยอะเลยค่ะ วันนี้วารุตาเสียใจอีกแล้วค่ะ เพลงเริ่มขึ้นแล้วค่ะพี่น้อง เพลงเริ่มขึ้นแล้ว คนเข้าไปเยอะมากๆเลยค่ะ มันกันเลยค่ะ วันนี้แถววารุตาเก็บขวดไม่มันเลยค่ะพี่น้อง นี่ของเพื่อนบ้านก็เต็ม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 ดูของเพื่อนบ้านกันนะคะ ดูให้เต็มตา แล้วมาดูของวารุตานี้แค่นี้โอ้ยน่าน้อยใจจริงๆ นี่ของเพื่อนบ้านค่ะเต็ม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  Noch einmal Noch einmal ขอบคุณครับ <laughs> น่ารักสุดๆเลย3 บาทจ๋าจ๋ากลับบ้านกับพี่น้องดูของแฟน นี่ดูของวารุตา กลับบ้านด้วยความเศร้าใจ แต่ยังไงขอเก็บ3 บาทนี้ก่อนเลยจ้านี่ค่ะ3 บาท เมื่อกี้วารุตาไปเจอเพื่อนร่วมงานเขาบอกว่าเธอวันนั้นน่ะฉันได้ตั้ง 170 ยูโร นั่นก็คือประมาณเกือบ 8,000 บาทโอ้ยวารุตาเห็นแล้วตาลุกตาวาว แล้วก็ขอแสดงความยินดีกับเขาด้วยค่ะ นี่คือ เขากำลังซ่อมถนนนะคะ มันก็เลยกลายเป็นสาเหตุว่าทำไมเราถึงหาที่จอดรถยากมาก จอดรถหาที่จอดยากแถมยังต้องเดินไกลอีกค่ะ จะเอาขวดกับกระป๋องที่ได้ของเรานี้เอาไปคืนนะคะ วารุตาแทบจะบอกเลยว่า ไม่รู้จะลุ้นยังไงว่าวันนี้เราจะได้กันสักเท่าไหร่ ยังไง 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 ก็ต้องไปลุ้นกันที่หน้าตู้ค่ะอีกแล้วจ้า3 บาทเป็นเรื่องเศร้ามากๆเลยค่ะ เพราะว่าเขามาจอดรถตรงบริเวณที่ห้ามจอด และตอนนี้เจ้าหน้าที่เขากำลังเอารถมายกไปค่ะ แล้วใครอยากได้รถคืนก็เชิญจ่ายเงินไปเลยค่ะ เสียหน้าอยู่ที่ประมาณสักหมื่นสองหมื่นทีเดียวกันเลยค่ะ ก็เสียใจให้กับคนที่มา ดูคอนเสิร์ตด้วยนะคะ หาที่จอดรถยากจริง ๆ เลยค่ะ แล้วเขางัดรถเพื่อที่จะเอาสายสลิงสอดเข้าไปนะคะ แบบไม่ก็เรียกว่า ไม่ก็เรียกว่า จะเรียกว่าไงคือไม่สนใจว่ารถจะเป็นยังไง อุ้ยน่าเสียดายจังเลยค่ะ สามีบอกว่าวันนี้ไม่ได้เจอแจ็คพอตรัวๆเลยค่ะ มีแต่กะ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  <laughs> แล้วค่ะ ห้างเดิมของเรา แต่ไม่ใช่ที่เดิมนะคะ เพราะว่าสามีไม่ได้จอด ที่เดิมของเรา เพราะว่าวันนี้เรามีของน้อยหิ้วไปค่ะ หนึ่งถุงน้อยของเราค่ะ ไปเลยใช้นมหิ้วไป วันนี้ได้เท่านี้ก็ไม่เป็นไรภาคภูมิใจเอาไว้ก็ดีกว่ากลับบ้านมือเปล่านะจ๊ะเธอ เข้าประตูลัดเลยจ้า อุ้ยห้างวันนี้ก็ค่อนข้างเงียบเหงากันเลยทีเดียวค่ะ อุ้ยวันนี้ ตู้ดีทั้ง4ตู้เลยค่ะ ไม่เหมือนอดีต4ตู้นี้เสียวันนี้4ตู้ดี โอ้โหรีบไปจ้ะชายโนมจะเอาตู้ไหนจะเอาตู้ไหนเลือกเอา
ขวดพลาสติกมากมาย ขวดแก้วใสๆใบนั้นมีราคา มิตรภาพริมทาง ไม่เคยอ้างว้าง มีรอยยิ้มพิมพ์ใจ บอกกับตัวเองเรื่อยไป
3 ยูโร61 เซนต์ค่ะ ไปขึ้นเงินกันเลยค่ะ โอ้ยวารุตาหมดแรงเลยค่ะวันนี้โอ้ยเห็นลูกทงเทงน่ากินมากเลยค่ะทงเทงทงเทงบลูเบอรี่ก็น่ากิน อันนี้ราสเบอรี่ก็น่ากินน่ากินน่ากินค่ะ แค่น่ากินค่ะ ไม่ซื้อเพราะว่าที่บ้านมีแล้วค่ะ ไปขึ้นเงินไปเอาเงินกลับบ้านกันดีกว่า ได้มาแล้วค่ะ 3 ยูโร61 เซนต์ สามีเดินไปแกว่งถุงไปแบบสบายใจแวะดูมือถืออีกสักหน่อยเพื่อความสบายใจนะจ้าวันนี้ เอาสามีเอาตังค์ ไม่เอาเหรอ เอาเก็บตังค์ใส่กระปุกนะ 120 บาท อย่างน้อยเราก็ได้แบงค์แดงกลับบ้านค่ะ ก็สำหรับวันนี้วารุตาก็ต้องจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ กลับบ้านเอาแบงค์แดงไปใส่กระปุกของเราเหมือนเดิม อย่าลืมดูแลสุขภาพกายใจแล้วก็เงินให้อยู่กับเรานานๆ แล้วก็อย่าลืมดูแลสิ่งแวดล้อมให้อยู่คู่กับเราแล้วก็ลูกหลานเราไปนานๆด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเจอกับเราในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย เมื่อไปส่งแล้วก็ต้องไปรับค่ะ ตอนนี้งานคอนเสิร์ตกำลัง เลิกแล้วค่ะ ผู้คนกำลัง เดินทางกลับบ้านรถติดกันยาวเหยียดเลยค่ะ
Das ist so dumm gemacht hier vorne mit dem.
คนเยอะมากกำลังทยอยกลับกัน
Wie heißt das? Fantribüne von